สวัสดีครับคุณผู้ชมวัยรุ่นชาว SunJudJud ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดปังที่รับรองว่าคุณจะต้องอ้าปากค้าง เคยสงสัยไหมครับว่า พรสวรรค์ที่ไร้การควบคุมเนี่ย มันจะนำพาไปสู่หายนะได้ขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจิ้งจอกเย็นชา กับสาวซ่าเทพจำเป็น ที่จะทำให้คุณเห็นว่า แม้แต่เทพก็ยังพลาดท่าได้ ลองจินตนาการถึงสาวซ่าเทพจำเป็นนามว่าอารยาเทพธิดาผู้เปี่ยมล้นด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ใครๆก็ต้องยอมสยบ เธอคือดาวเด่นแห่งอาณาจักรเทพ ผู้ที่ได้รับพรสวรรค์เหนือใครมาตั้งแต่กำเนิด พลังของเธอเปรียบเสมือนพายุสุริยะที่ไม่มีใครต้านทานได้ ไม่ว่าจะเป็นการร่ายเวทมนต์อัญเชิญสายฟ้าฟาด หรือการสร้างกำแพงพลังงานที่แข็งแกร่งดุจภูผา อารยาทำได้ทุกอย่างด้วยความง่ายดาย เก่ากับหายใจทุกครั้งที่เธอแสดงพลัง ผู้คนต่างพากันสรรเสริญเยินยอ เธอคือความหวังของเหล่าทวยเทพ เป็นผู้พิทักษ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่และพรสวรรค์ที่ล้นเหลือนี้ อารยากลับซ่อนข้อบกพร่องร้ายแรงเอาไว้ นั่นคือความประมาทและความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไป เธอเชื่อมั่นในพลังดิบของตัวเองมากจนละเลยการฝึกฝนจิตใจ และกับการควบคุมพลังความละเอียดอ่อนของเวทมนต์ไม่เคยคิดที่จะทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังที่เธอมีสำหรับอารยา แล้วพลังคือสิ่งที่ต้องใช้ให้เต็มที่ ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง และแล้ววันหนึ่ง ความประมาทของเธอก็นำมาซึ่งหายนะ ในภารกิจสำคัญที่ต้องผนึกมารร้ายโบราณ อารยาตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่มี โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ เธอร่ายเวทมนต์ขั้นสูงสุด อัญเชิญยาพลังแห่งจักรวาลมาถล่มศัตรูอย่างบ้าคลั่ง แสงสว่างจ้าปกคลุมไปทั่วทั้งอาณาจักร เสียงระเบิดดังกึกก้องไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ด มารร้ายถูกกำจัดไปในพริบตา ทุกคนโห่ร้องยินดี แต่อารยาไม่รู้เลยว่าการกระทำที่ไร้การยับยั้งชั่งใจในครั้งนี้ ได้ทิ้งรอยร้าวลึกเอาไว้ในแก่นแท้ของพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอ มันเหมือนกับการใช้พลังงานจนเกินขีดจำกัดของแบตเตอรี่ที่แม้จะยังใช้ได้ แต่ก็เริ่มเสื่อมสภาพลงอย่างช้าๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของการตกต่ำของเทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่ เธอจะรับมือกับมันได้อย่างไร และใครจะเข้ามาช่วยเธอในยามที่พลังกำลังจะหายไป เตรียมพบกับการผจญภัยสุดเข้มข้นในฉากต่อไปได้เลย หลังจากชัยชนะอันยิ่งง่ายที่ดูเหมือนจะไร้ที่ติ อารยาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ในช่วงแรกมันเป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ เหมือนมีบางอย่างขาดหายไป พลังที่เคยไหลเวียนอย่างอิสระ ดุจสายน้ำเชี่ยวกราก กลับกลายเป็นเพียงลำธารเล็กๆ ที่ไหลรินช้าลง เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าการร่ายเวทมนต์บางบทที่เคยทำได้อย่างง่ายดาย กลับปั้นองค์ใช้สมาธิและพลังงานมากกว่าเดิมหลายเท่า แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเปล่งประกายเจิดจ้าจากตัวเธอ เริ่มหรี่ลงเล็กน้อย จนแทบไม่มีใครสังเกตเห็น แต่สำหรับอารยาผู้ที่คุ้นชินกับการมีพลังล้นเหลือ มันคือสัญญาณเตือนภัยที่น่ากังวล เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงเองเกาะกินอยู่ในใจเธอ ในขณะที่อารยากำลังพยายามทำความเข้าใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จิ้งจอกเย็นชานามว่าเฟิ่งหลง ผู้ซึ่งเป็นจิ้งจอกเก้าหางโบราณ และเป็นผู้พิทักษ์แห่งหอคอยแห่งปัญญา ได้เฝ้าสังเกตการเธออยู่ห่างๆ เฟิ่งหลงเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่เทพ ด้วยความเฉลียวฉลาดล้ำลึก และท่าทีที่เย็นชา ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ เขามักจะปรากฏตัวในเงามืด และหายไปอย่างรวดราวกับเหยี่ยวสามารถมองทะลุแก่นแท้ของสรรพสิ่งได้ เฟิงหลงรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอารยา คือผลพวงจากการใช้พลังอย่างขาดความยั้งคิด เขามองเห็นรอยร้าวในแก่นแท้พลังของเธอ ตั้งแต่แรก ในวันหนึ่งอารยาพยายามที่จะร่ายเวทมนต์ รักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยของเทพองค์หนึ่ง แต่พลังกลับไม่เป็นไปตามที่เธอต้องการ แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเป็นตามอย่างนี้ เยียวยากลับกลายเป็นเพียงประกายไฟริบหรี่ความผิดหวังฉายชัดบนใบหน้าของเธอ เฟิงหลงปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดอย่างเงียบเฉียบ ราวกับไม่ได้ตั้งใจ เขามองอารยาด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา พลังที่ไร้การควบคุมย่อมนำมาซึ่งความว่างเปล่า ในที่สุดเฟิงหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้ง อารยาหันขวับไม่มองเขาด้วยความไม่พอใจเจ้าหมายความว่าอย่างไร พลังของข้าแข็งแกร่งที่สุดในหมู่เทพ เธอกล่าวอย่างท้าทาย เฟิงหลงเพียงแค่ถอนหายใจเบาๆ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ แต่คือการควบคุม เขาตอบกลับอารยาไม่เข้าใจคำพูดของเฟิงหลง เธอคิดว่าเขากำลังดูถูกเธอ เธอปัดคำเตือนของเขาออกไป ราวกับเป็นเพียงลมปาก เจ้ามันก็แค่จิ้งจอกขี้อิจฉา ไม่ต้องมาสอน ด้วยแววตาที่แสดงออกถึงความผิดหวังเล็กน้อย ก่อนจะหายลับไปในเงามืดอีกครั้ง อารยาไม่รู้เลยว่าคำพูดของเฟิงหลง คือคำเตือนสุดท้ายก่อนที่เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และสัญญาณเตือนภัยที่อารยาเคยเพิกเฉยก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอไม่ได้แค่ลดลง แต่มันกลับปั่นป่วนและไม่เสถียรราวกับเครื่องจักรที่ใกล้พัง การร่ายเวทมนต์ง่ายๆ ที่เคยเป็นเรื่องเด็กๆ กลับกลายเป็นฝันร้าย ครั้งหนึ่ง เธอพยายามที่จะสร้างสะพานแสงเพื่อข้ามหุบเหว แต่แทนที่จะเป็นสะพานที่มั่นเจนคงแสงกลับกระพริบและสั่นไหว ก่อนจะพังทลายลงในพริบตา เกือบทำเอาเทพองค์อื่นที่กำลังจะข้ามต้องตกลงไปในหุบเหว เหตุการณ์นี้สร้างความอับอายให้กับอารยาเป็นอย่างมาก เธอเริ่มหลีกเลี่ยงการใช้พลังในที่สาธารณะ เพราะกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดขึ้นอีก ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยมเริ่มถูกกัดกินด้วยความกลัวและความสงสัยในตัวเอง เธอเริ่ม เก็บตัวอยู่ในหอคอยส่วนตัว พยายามฝึกฝนพลังอย่างหนักหน่วง เธอเชื่อว่าถ้าเธอพยายามมากพอ พลังก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอร่ายเวทมนต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามบังคับให้พลังกลับมาเชื่อฟัง แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ พลังก็ยิ่งดื้อดึงมากขึ้นเท่านั้น บางครั้งพลังก็พุ่งออกไปอย่างควบคุมไม่ได้ ทำลายข้าวของรอบตัว บางครั้งมันก็หายไปเฉยๆ ว่ากับไม่เคยมีอยู่จริง ความหงุดหงิดและความสิ้นหวังเริ่มครอบงำ โชคชะตาหรือจะลุกขึ้นสู้เพื่อกอบกู้พลังและศักดิ์ศรีของเธอคืนมา คำตอบรออยู่ในฉากต่อไป ในขณะที่อารยากำลังจมดิ่งสู่ห้วงแห่งความสิ้นหวัง แสงสว่างแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้น เธอจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหอคอยแห่งปัญญา สถานที่ที่รวบรวมคัมภีร์โบราณและภูมิปัญญาของเหล่าทวยเทพมาตั้งแต่อดีตกาล ด้วยความหวังริบหรี่ เธอตัดสินใจเดินทางไปยังหอคอยแห่งนั้น หอคอยแห่งปัญญาตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า ปกคลุม ไปด้วยหมอกหนาทึบ และพลังงานลึกลับ เมื่ออารยาเข้าไปภายใน เธอพบกับห้องสมุดขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยคัมภีร์เก่าแก่มากมาย กลิ่นอายของความรู้และกาลเวลาอบอวลไปทั่ว เธอเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับคัมภีร์เล่มหนึ่งที่วางอยู่บนแท่นบูชา คัมภีร์เล่มนั้นเก่าแก่ จนกระดาษเปลี่ยนเป็นสีเหลืองซีด แต่กลับมีออร่าสีทองเรืององออกมา มันคือคัมภีร์แห่งชะตา คัมภีร์ที่เล่าเรื่องราวของโชคชะตา และคำทำนายที่สำคัญของอาณาจักรเทพ ด้วยมือที่สั่นเทา อารยาเปิดคัมภีร์ออกหน้าแรก เต็มไปด้วยตัวอักษรโบราณที่เธอแทบไม่เข้าใจ แต่แล้วสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับภาพวาดภาพหนึ่ง ภาพนั้นแสดงให้เห็นถึงเทพธิดาผู้หนึ่งที่พลังกำลังจะร่วงโรย และมีเงาของจิ้งจอกตัวหนึ่ง ยืนอยู่เคียงข้างป้ายภาพนั้น มีข้อความเขียนไว้เป็นภาษาเทพโบราณ ที่อารยาพอจะถอดความได้ เมื่อเทพธิดาผู้มีพลังอันล้นเหลือ ใช้พลังโดยปราศจากซึ่งการควบคุม แก่นแท้แห่งพลังจักเสื่อมสลายไป ดุจแสงจันทร์ที่ดับลง หากมิอาจหาผู้พิทักษ์แห่งปัญญา ผู้ซึ่งมีจิตใจเยือกเย็น ดุจน้ำแข็ง และเฉลียวฉลาดดุจจิ้งจอก มาช่วยชี้นำทาง พลังนั้นจักมลายสิ้นไปในเจ็ดราตรี หัวใจของอารยาเต้นระรัว เจ็ดราตรี นั่นคือนาฬิกา ยับถอยหลังที่กำลังเดินอยู่ เธอเหลือเวลาอีกเพียงเจ็ดวัน ก่อนที่พลังของเธอจะหายไปอย่างถาวร และที่สำคัญที่สุด ผู้พิทักษ์แห่งปัญญาที่คัมภีร์กล่าวถึงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเฟิ่งหลง จิ้งจอกเย็นชาที่เธอเคยดูถูก ความรู้สึกผิดและเสียใจถาโถมเข้ามา เธอเคยปฏิเสธคำเตือนของเขาอย่างไม่ใยดี แต่ตอนนี้เขาคือความหวังเดียวของเธอ อารยาไม่รักอาช้า เธอรีบปิดคัมภีร์และวิ่งออกจากหอคอยแห่งปัญญาด้วยความเร่งรีบ เธอต้องตามหาเฟิ่งหลงให้เจอก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป นี่คือการแข่งขันกับเวลา เธอจะตามหาเฟิ่งหลงได้ทันเวลาหรือไม่ และเฟิ่งหลงจะยอมช่วยเหลือเทพธิดาผู้หยิ่งผยองที่เคยดูถูกเขา หรือไม่ติดตามชมความตื่นเต้นในฉากต่อไป หลังจากที่ได้รู้ความจริงอันน่าตกใจจากคัมภีร์แห่งชะตา อารยาไม่รอช้า เธอออกเดินทางตามหาเฟิ่งหลง จิ้งจอกเย็นชาผู้ที่เธอเคยดูถูก การตามหาเฟิ่งหลงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขามักจะเก็บตัวอยู่ในหอคอยแห่งปัญญา และไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็น อารยาต้องใช้พลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ในการเดินทางไปยังหอคอย เมื่อมาถึงเธอพบว่าหอคอยแห่งนี้เงียบสงบ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความรู้ เธอเดินเข้าไปภายใน และพบเฟิ่งหลงกำลังนั่งอ่านคัมภีร์โบราณอยู่ ท่ามกลางกองหนังสือสูงท่วมหัว แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานใหญ่ทำให้บรรยากาศดูสงบและลึกลับ อารยารู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับเฟิ่งหลง เขาดูสง่างามและน่าเกรงขามในร่างมนุษย์ของเขา ดวงตาของเขายังคงเย็น นั่งชาและยากจะคาดเดา เฟิ่งหลง อารยาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เฟิ่งหลงเงยหน้าขึ้นมองเธอช้าๆ ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วแต่เจ้าไม่ฟัง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย คำพูดของเขาเหมือนคมมีดที่กรีดแทงหัวใจของอารยา เธอรู้สึกผิดและละอายใจเป็นอย่างมาก ข้าผิดไปแล้ว ข้าประมาทและหลงระเริงในพลังของตัวเอง ถ้าอารยากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เฟิงหลงยังคงนิ่งเงียบ เขามองอารยาด้วยแววตาที่พิจารณา ทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย เจ้าเคยดูถูกข้าไม่ใช่หรือ เฟิงหลงถามกลับ อารยาคุกเข่าลง ได้โปรดเถิดข้าขอร้อง ข้าพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อกอบกู้พลังของข้าคืนมา ข้าจะไม่หยิ่งผยองอีกแล้ว ข้าจะเชื่อฟังคำสั่งของท่านทุกอย่าง อารยากล่าว ยาวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ เฟิ่งหลงมองอารยาด้วยแววตาที่ลึกซึ้ง เขาเห็นถึงความสำนึกผิดที่แท้จริงในดวงตาของเธอ เขาถอนหายใจเบาๆ ลุกขึ้นเถิดเทพธิดาการคุกเข่าไม่ได้ช่วยให้พลังของเจ้ากลับมาได้ เฟิ่งหลงกล่าว อารยาลุกขึ้นยืนด้วยความหวัง ข้าจะช่วยเจ้า แต่มีเงื่อนไข อารยาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เงื่อนไขอะไรก็ได้ ข้ายอมรับทุกอย่าง เฟิ่งหลงลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่าง เจ้าต้องยอมรับการฝึกฝนของข้า ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม และเจ้าต้องละทิ้งความหยิ่งผยองทั้งหมด เจ้าพร้อมหรือไม่ เฟิ่งหลงถาม อารยาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ข้าพร้อม เฟิ่งหลงหันกลับมามองอารยาด้วยแววตาที่จริงจัง ดีงั้นเรามาเริ่มกันเลย เวลาของเจ้ากำลังจะหมดลงทุกทีนี่ คือผู้หญิงพยองที่กำลังจะตกสวรรค์ กับจิ้งจอกเย็นชา ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา การฝึกฝนของเฟิ่งหลง จะช่วยอารยากอบกู้พลังของเธอได้หรือไม่ และพวกเขาจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร ติดตามชมในฉากต่อไป การฝึกฝนของเฟิ่งหลงนั้นแตกต่างจากสิ่งที่อารยาเคยพบเจอมาโดยสิ้นเชิง แทนที่จะเป็นการฝึกฝนพลังดิบหรือการต่อสู้ที่ดุเดือด เฟิ่งหลงกลับเน้นไปที่การฝึกฝนจิตใจและความเข้าใจในแก่นแท้ของพลัง วันแรกของการฝึก เฟิ่งลงพาอารยาไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่ง มันคือทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ น้ำในทะเลสาบใสราวกับกระจานกระสะท้อนท้องฟ้าเจ้าต้องนั่งสมาธิที่นี่ เฟิ่งลงกล่าว จงทำจิตใจให้สงบและสัมผัสถึงพลังที่อยู่รอบตัวเจ้า อารยาขมวดคิ้ว แค่สมาธิเนี่ยนะ ข้าต้องการพลังกลับมานะไม่ใช่การนั่งหลับ เธอโอดครวญ เฟิ่งหลงเพียงแค่ยิ้มมุมปาก พลังที่แท้จริงมาจากความสงบภายในหากจิตใจเจ้ายังวุ่นวาย พลังของเจ้าก็จะปั่นป่วนเช่นกัน อารยาจำใจนั่งลงบนใบบัวที่ลงอยู่อยู่กลางทะเลสาบ เธอพยายามทำสมาธิ แต่จิตใจของเธอกลับฟุ้งซ่าน ความกังวลเรื่องพลังที่กำลังจะหายไป ความรู้สึกผิดที่เคยดูถูกเฟิ่งลง ทุกอย่างประดังเข้ามาในหัวของเธอ พลังงานที่ปั่นป่วนยังคงไหลเวียนอยู่ในตัวเธอ ทำให้ใบบัวที่เธอนั่งอยู่สั่นไหวเล็กน้อย เฟิ่งหลงเฝ้าดูเธออยู่ห่างๆ เขาไม่ได้เร่งรัดหรือตำหนิความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองบางครั้ง เธอก็ท้อแท้จนอยากจะล้มเลิก แต่ทุกครั้งที่เธอคิดจะยอมแพ้ ภาพของคัมภีร์แห่งชะตา และนาฬิกานับถอยหลังก็ผุดขึ้นมาในหัว เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้ต่อไป เฟิ่งหลงสอนอารยาให้รู้จักการฟังเสียงของธรรมชาติ ให้สัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในทุกสิ่ง เขาพาเธอไปยังป่าลึก สอนให้เธอแยกแยะเสียงหลนเมียเสียงน้ำเสียงใบไม้ พลังไม่ได้มาจากตัวเจ้าเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากทุกสิ่งรอบตัวเจ้า เฟิ่งหลงกล่าว อารยาเริ่มเข้าใจว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การใช้เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล เธอเริ่มรู้สึกถึงความสงบภายในที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พลังที่ปั่นป่วนในตัวเธอก็เริ่มสงบลง แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เขายาริบรี่ก็เริ่มกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง แม้จะยังไม่เต็มที่ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดี อารยาเริ่มเชื่อมั่นในการสอนของเฟิ่งหลง เธอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้แค่ช่วยเธอให้ได้พลังคืนมา แต่เขากำลังสอนให้เธอเป็นเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น การเดินทางสู่การฟื้นฟูพลังของอารยาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เธอจะสามารถผ่านพ้นการฝึกฝนอันเข้มงวดของเฟิ่งหลงลงไปได้หรือไม่ และเธอจะค้นพบพลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ ได้อย่างไรติดตามชมในฉากต่อไป หลังจากที่อารยาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของความสงบภายใน และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เฟิ่งหลงก็พาเธอเข้าสู่บททดสอบที่สำคัญที่สุด มันคือการเผชิญหน้ากับปีศาจภายในของเธอเอง เฟิ่งหลงพาอารยาไปยังถ้ำแห่งภาพลวงตา สถานที่ที่สะท้อนความกลัวและความบกพร่องในจิตใจของผู้ที่เข้าไป เจ้าต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้ากลัวที่สุด จงเอานักความหยิ่งผยองและความประมาทของเจ้าให้ได้ เฟิ่งหลงกล่าวอารยาเดินเข้าไปในถ้ำด้วยความกังวล ทันทีที่ก้าวเข้าไป ภาพหลอนก็ปรากฏขึ้น เธอเห็นตัวเองในอดีต อารยาผู้หญิงผยองผู้ที่หลงระเริงในพลังของตัวเอง ภาพนั้นหัวเราะเยาะเธอ เจ้ามันก็แค่เทพธิดีที่ไร้ประโยชน์ พลังของเจ้ากำลังจะหายไป เจ้าไม่มีค่าอะไรเลยถ้าไม่มีพลัง เสียงนั้นดังอยู่ในหัวของเธอ อารยารู้สึกเจ็บปวด ภาพหลอนนั้นคือตัวตนที่เธอเคยเป็น ตัวตนที่นำพาเธอมาสู่จุดตกต่ำนี้ เธอพยายามที่จะต่อสู้กับภาพหลอนนั้นด้วยพลังที่เหลืออยู่ แต่ทุกครั้งที่เธอร่ายเวทมนต์ พลังกลับสลายไปในอากาศ ภาพหลอนนั้นยิ่งหัวเราะเยาะเธอหนักขึ้น เจ้ามันอ่อนแอ เจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอก อารยาเริ่มท้อแท้ เธอรู้สึกเหมือนอ่อนกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดมิด แต่แล้วเธอก็นึกถึงคำพูดของฟึ่งลงพลังที่แท้จริงมาจากความสงบภายใน เธอหลับตาลง พยายามทำจิตใจให้สงบ เธอหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยวางความโกรธ ความกลัวและความสิ้นหวัง เธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างเล็กๆ ในความมืดมิด มันคือแสงแห่งปัญญาที่เฟินหลงได้มอบให้เธอ อารยาเปิดตาขึ้น เธอไม่ได้ต่อสู้กับภาพหลอนนั้นด้วยพลังเวทมนต์ แต่เธอเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจ และการยอมรับใช้ ข้าเคยเป็นแบบนั้น ข้าเคยหยิ่งผยองและประมาท แต่ตอนนี้ข้าได้เรียนรู้แล้ว ข้าจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป อารยากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทันใดนั้น ภาพหลอนของเธอก็เริ่มสั่นไหว มันไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไป ข้าจะไม่ยอมให้ความกลัวและความผิดพลาดในอดีตมาควบคุมข้าอีกแล้ว อารยาตะโกน ภาพหลอนนั้นค่อยๆ สลายไปในอากาศ อารยารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก เธอเอาชนะปีศาจภายในของเธอได้แล้ว เธอไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังเวทมนต์ แต่เธอแข็งแกร่งขึ้นด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เฟิ่งหลงปรากฏตัวขึ้นที่ปากถ้ำ เขามองอารยาด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ที่มุมปาก เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าได้คนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น บททดสอบต่อไปคือการฟื้นฟูพลังที่แท้จริงของเธอ เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ ติดตามชมในฉากต่อไป หลังจากที่อารยาสามารถเอาชนะปีศาจภายในของเธอได้ เฟิ่งหลงก็พาเธอไปยังยอดเขาแห่งแสงรุ่งอรุณ สถานที่ที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ที่สุดในอาณาจักรเทพไหลเวียนอยู่ นี่คือสถานที่ที่เจ้าจะสามารถฟื้นฟูพลังของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ เฟิ่งหลงกล่าว จงใช้สิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้มาทั้งหมด เชื่อมโยงกับพลังงานบริสุทธิ์ของที่นี่ อารยาพยักหน้าเธอรู้สึกถึงความสงบและมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอหลับตาลง สูดหายใจเข้าลึกๆ และเริ่มทำสมาธิ เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเธอ มันบริสุทธิ์และอ่อนโยน เธอไม่ได้พยายามที่จะบังคับพลังให้เข้ามาในตัวเธอ แต่เธอเปิดใจและยอมรับให้พลังนั้นไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ พลังงานบริสุทธิ์จากยอดเขาแห่งแสงรุ่ง มุ่งอรุณค่อยๆไหลเข้ามาในตัวอารยา มันเติมเต็มช่องว่างที่เคยว่างเปล่าในแก่นแท้ พลังของเธอ แสงสีทองอ่อนๆเริ่มเปล่งประกายออกมาจากตัวเธอ แสงนั้นไม่ได้ปั่นป่วนหรือวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อน แต่มันนิ่งสงบและบริสุทธิ์ มันคือพลังที่ถูกควบคุม พลังที่มาจากความเข้าใจและปัญญา เฟิงหลงเฝ้าดูอารยาด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก เขารู้ว่าอารยาได้ค้นพบพลังที่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่พลังดิบที่ไร้การควบคุม แต่เป็นพลังที่ผสานร่วมกับจิตใจที่เข้มแข็ง และปัญญาที่ลึกซึ้ง เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสาดส่องเข้ามา อารายาก็ลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความสงบและความมั่นใจ พลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอได้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ แต่มันไม่ใช่พลังเดิมที่เธอเคยมี มันเป็นพลังที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า เธอสามารถควบคุมมันได้อย่างง่ายดาย เธอรู้สึกเหมือนเกิดใหม่ เธอไม่ใช่สาวซ่า เทพจำเป็นที่หลงระเริงในพลังอีกต่อไป แต่เธอคือเทพธิดาแห่งปัญญา ผู้ที่เข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังที่แท้จริง เธอหันไปมองเฟิ่งหลงด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณท่านมากเฟิ่งหลง ท่านได้มอบชีวิตใหม่ให้กับข้า อารายากล่าวได้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เฟิ่งหลงเพียงแค่พยักหน้า เจ้า กางหากที่ช่วยตัวเอง ข้าเป็นเพียงผู้ชี้ทาง เขาตอบกลับ นี่คือการฟื้นคืนชีพของเทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่ เธอได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิต และได้กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเธอไม่ได้อยู่ที่พลังเวทมนต์เพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่ปัญญาและความเข้าใจที่เธอได้รับจากการฝึกฝนของเฟิ่งหลง อารายาจะใช้ผล หลังจะดำเนินต่อไปในทิศทางใดติดตามชมในฉากต่อไป หลังจากที่อารยาได้ฟื้นฟูพลังและค้นพบปัญญาที่แท้จริงในตัวเอง เธอก็กลับมาเป็นเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิม เธอไม่ได้ใช้พลังอย่างบ้าคลั่งเหมือนเมื่อก่อน แต่เธอใช้มันด้วยความละเอียดอ่อนและรอบคอบ เธอเข้าใจแล้วว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเธอก็มาถึง ณ อาณาจักรเทพเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ผลึกแห่งชีวิตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของอาณาจักรเทพ เกิดรอยร้าวขึ้น พลังงานจากผลึกเริ่มรั่วไหล ทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่ว เหล่าเทพต่างพากันกังวล เพราะไม่มีใครสามารถซ่อมแซมผลึกนั้นได้ อารยาอาสาที่จะซ่อมแซมผลึกนั้น เธอเดินเข้าไปใกล้ผลึกที่กำลังสั่นไหว เฟิ่งหลงยืนอยู่ข้างๆเธอให้กำลังใจอย่างเงียบๆ อารยาหลับตาลง เธอรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์และควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้ใช้พลังดิบในการซ่อมแซม แต่เธอใช้พลังแห่งการเยียวยาที่เธอได้เรียนรู้จากการฝึกฝนกับเฟิ่งหลง แสงสีทองอ่อนๆ เปล่งประกายออกมาจากพลังงานที่เคยรั่วไหลก็กลับมาไหลเวียนอย่างสงบ ในที่สุดผลึกแห่งชีวิตก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง มันเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าเดิม เหล่าเทพต่างพากันตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น อารยาไม่ได้แค่ซ่อมแซมผลึกได้ แต่เธอยังทำให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย นี่แหละคือพลังที่แท้จริง เฟิ่งหลงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก พลังที่มาจากปัญญาและความเข้าใจ อารยามองเฟิ่งหลงด้วยความขอบคุณ เธอรู้ว่าเธอมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเขา ขอบคุณท่านอีกครั้ง เฟิ่งหลงท่านได้สอนให้ข้ารู้จักความหมายของพลังที่แท้จริง อารยากล่าว เฟิ่งหลงเพียงแค่พยักหน้า เราคือพันธมิตรกัน เขาตอบกลับ ความสัมพันธ์ระหว่างอารยาและเฟิ่งหลงได้พัฒนาไปไกลกว่าแค่ศิษย์กับอาจารย์ พวกเขาคือพันธมิตรที่เข้าใจและเชื่อใจกัน อารา ยาได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่พลังดิบเพียงอย่างเดียว แต่มันคือปัญญาการควบคุมและการยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น นี่คือการยืนยันถึงแก่นแท้ของเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันมาตลอด ความประมาทนำมาซึ่งการตกต่ำ แต่ปัญญากลับนำมาซึ่งการฟื้นคืนชีพและความแข็งแกร่งที่ยั่งยืน เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบแค่ มีติดตามชมบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ในฉากสุดท้าย และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวสุดเข้มข้นของจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็นอารยา ไม่ใช่เทพธิดาที่หลงระเริงในพลังอีกต่อไป เธอได้กลายเป็นเทพธิดาแห่งปัญญาผู้ซึ่งเป็นที่เคารพและนับถือของเหล่าทวยเทพ เธอใช้พลังของเธอในการปกป้องอาณาจักรเทพอย่างชาญฉลาดและรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน หรือการนำทางเหล่าเทพองค์อื่น ๆ ให้ก้าวไปข้างหน้าทุกการตัดสินใจของเธอเต็มไปด้วยปัญญาและความเมตตา เฟิ่งหลงจิ้งจอกเย็นชาผู้เปี่ยมด้วยปัญญายังคงอยู่เคียงข้างอารยา เขาไม่ได้เป็นเพียงอาจารย์ของเธออีกต่อไป แต่เขาคือพันธมิตรที่ไว้ใจได้ที่สุด พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน เฟิ่งหลงคอยให้คำแนะนำและมุมมองที่เฉียบคม ในขณะที่อารยาก็นำปัญญานั้นไปประยุกต์ใช้ใน การปกครองอาณาจักร พวกเขาคือคู่หูที่สมบูรณ์แบบ เรื่องราวของอารยาและเฟิ่งหลง ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วทั้งอาณาจักรเทพ มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้ทุกคนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่พลังดิบหรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมา แต่มันอยู่ที่ปัญญาการควบคุมตนเอง และความกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน นี่สำคัญที่สุดคือการมีพันธมิตรดีที่จะคอยชี้ทางและสนับสนุน เราในยามที่เราหลงทางชีวิตของอารยาและเฟิ่งหลง ยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ ๆ ที่จะเข้ามา เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหน หากมีปัญญาและความเข้าใจ พวกเขาก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้เสมอ และนี่คือการยืนยันถึงแก่นแท้ของเรื่องราวที่ว่า ปัญญาเหนือกว่าพลังดิบ และความร่วมมือคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่ที่สุด หวังว่าเรื่องราวของจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็น จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Sun Judjud ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสรุปนิยายซีรีส์อนิเมะสนุกสนุกๆพร้อมมุกตลกฮาๆแบบนี้ อีกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ